มาอีกแล้วครับ วันนี้นะครับตกอีกแล้วครับทำงาน อ่า เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะครับ ไม่ครบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเสร็จพรุ่งนี้ก็จะจะอ่า ไม่ได้ทำนะครับ อ่าตกอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับทำกันยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ น้ำดูครับ <laughs> อ่าดีนะที่มันไม่อ่าเข้ามาในที่อยู่ตรงนี้นะครับ ดูครับ ตกอีกแล้วนะครับ ไหลมาท่วมเต็มเลยนะครับ น้ำนะครับ มันเป็นแอ่งพอดีครับ มันเป็นแอ่งตรงนี้ทางเข้าออกเอ่อศาลานะครับ มันก็เลยมีน้ำท่วมขึ้นมานะครับ ตรงนี้คือน้ำที่ไหลลงทุ่งนานะครับ เราไปดูกันครับ ไปดูกันไปดูกันนะครับ ครับ ที่มันจะไหลไปทุ่งนานะครับ ก็ต้องมาเกลี่ยนะครับ เพื่อให้น้ำมันเดินนะครับ ถ้าไม่งั้นน้ำมันไม่เดินนะครับ ก็มาเกลี่ยออกนิดหน่อยครับ เพื่อให้น้ำมันไหลง่ายนะครับ อ่า นะครับ ดูครับ ไหลแล้วครับ ครับไหลลงทุ่งนาไปนู่นครับ ออกมาไม่ได้ครับฝน กระจายมาถึงนะครับ อ่า ทุ่งนาครับ มันออกไปไม่ได้ครับฝั่งโน้นฝั่งเดิมที่ถ่ายเมื่อวาน <laughs> วันนี้ก็เลยมาถ่ายมุมนี้นะครับดูครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ตกแรงนะครับเนี่ย อ่าบ่ายสาม อ่าบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยถึงบ่ายสามเลยนะครับเนี่ยครับชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยครับ กับการตกนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงต่อที่แรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับแต่เห็นมันตกนานเกินครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ กับการต่อสู้ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปนะครับ ก็นั่ง <laughs> ของเก็บขึ้นรถหมดแล้วนะครับ คือ อ่าใส เสร็จแล้วเป็นบางส่วนเหลืออยู่สองอันสามอันที่ใส่ไม่ได้เพราะว่า อ่าอุปกรณ์เจ๊งแล้วนะครับ เครื่องใสพังนะครับ อ่าอันดับแรกคือเครื่องใสพัง อันดับสองคือเครื่องตัดพังนะครับ <laughs> ก็เลยเอ่อมีความยุ่งยากเล็กๆน้อยๆ กับการที่เกิดขึ้นในการทำของเรานะครับ โอ้สุดยอดจริงครับวันนี้นะครับ อุตส่าห์พยายามทำเพื่อให้มันเสร็จ แต่ว่ามันก็ยุ่งยากหน่อยกว่ามันจะเสร็จเนาะ <laughs> ผ่านไปครับในแต่ละวันครับ ผมจะมีให้ดูเพียงแค่นี้ครับ หรือว่าอาจจะตอนกลับก็จะพาไปดูทุ่งนาถ้ามันไม่มืดนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่ายสามโอ้ยดูฟ้าแลบฟ้าแลบ แลบแลบแลบเลยครับ ฟังเสียงร้องหน่อยสิ นี่แน่มีเสียงร้องด้วยนะครับอ่า เออก็อาจจะถ้ามันไม่ค่ำก็คงได้ไปดูทุ่งนา เออถ้ามันค่ำก็ไปดูตอนเช้าแล้วกันนะครับ ว่าไปนะครับเนาะจัดไปครับ วันนี้ก็ตกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเนี่ย น้ำเกือบจะเต็มเต็มงานนาเลยนะครับ นะครับ แต่ว่าก็ ช่วงนี้ยังไม่ถือว่าเต็มนะเพราะว่าน้ำห้วยข้างล่างยังไม่เต็มมันก็จะ ไหลลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งถ้ามันยังไม่เต็มมันก็จะเป็นเหมือน เดิมนะครับถ้ากลับขึ้นมาแล้งฝนไม่ตกมันก็น้ำหมดเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ ฝนตกแค่นั้นเองนะครับผมนะครับ ต้องมาดูกับคุณหอยเชอรี่กันละครับทีนี้ เมื่อเช้านี้ก็บ่นไปแล้วรอบนึงนะครับกับหอยเชอรี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เขาขึ้นกินต้นข้าวเนี่ย โอ้ยไม่ธรรมดานะครับหอยเชอรี่เนี่ยครับ ตรงที่ท่วมไม่ถึงเขาก็จะยังไม่ขึ้นแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มจะขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ยเพิ่งจะผลขึ้นจากดินครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ หอยเชอรี่นะครับเยอะมากๆนะครับแถวนี้ <coughs> ก็ต้องมาทำการเก็บเหมือนเดิมนะครับเก็บเช้าเก็บเย็นก็ไม่หมดนะครับเว้นแต่จากว่าจะมีฝูงคุณ นกปากห่างมาลงนะครับถึงจะ ได้การในการที่จะ เขาจะเก็บกินหมดนะครับเนี่ยนกปากห่างครับ ดูสิ เยอะมากๆครับ หอยเชอรี่นะครับ ไปครับ น้ำก็ โอ้แต่ถึงจะตกแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับในการที่จะ ช่วยในการเติบโตของต้นข้าวนะครับ ปากก็พูดตาก็มองหาหน่อไม้ <laughs> ก็มีตาเต่าอยู่นะครับแต่ยังไม่พอที่จะ สับกินนะครับ หลังจากฝนตกคงจะมีแน่นอนครับ กับหน่อไม้ให้เราได้กินครับ ค่อยๆดูกันนี่มีตาเต่าอยู่อู้นี่ มีหน่อหนึ่งครับเนี่ย อ่ะยังไม่โตตรงนั้นอีกหน่อหนึ่งครับสองหน่อ อ้าวยังไม่พอนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับให้โตให้ใหญ่ขึ้นมาแล้วกันนะครับ อ่านะครับตาเต่าหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับยังไม่ดู <laughs> เพราะมันยังไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับ กับฝนตกนะครับ เดินจุ่มจำจุ่มจำกันเลยนะครับ ให้ดู มาดู ฝนตกว่าจะเป็นยังไงนะครับ น้ำก็ถือว่าพอดีกับการที่จะเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับ หว่านไปครับ พอมีน้ำน้ำสูงเท่าไหร่เขาก็พยายามพุ่งขึ้นนะครับต้นข้าวนะครับก็ อ่ะจัดไปแล้วกันนะครับ ตามสภาพความเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ <laughs> ไปครับคงจะมีให้ดูแค่นี้แหละครับ เพิ่มเติมจากที่ถ่าย ฝนตกเยอะๆนะครับ ก็คงจะมีแค่นี้นะครับวันนี้กับฝนตกบรรยากาศยามเย็นครับ ท้องฟ้ายังร้องขึ้นบอมบอมบอมอยู่เลยนะครับ แต่ก็คงจะมีตกอีกอีกครั้งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับบานไปนะครับเนาะ บ๊ายบายมีแค่นี้ให้ชมวันนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ